สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้กับ ปากกา Asus stylus pen ได้นะครับ ก็ มีอยู่หลายโปรแกรมนะครับ โปรแกรมพื้นฐานเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำจากโปรแกรมง่ายๆนะฮะโปรแกรมพื้นฐานที่เราใช้ประจำก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะครับMicrosoft Word เนี่ยจะมีโหมดที่สามารถที่จะเขียนได้นะครับ ตรงนี้นะ ปกติถ้าเราไม่มีปากกาเราเขียนกับเมาส์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามีปากกาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ เขียนเข้าไปกับปากกา Asus Pen ได้เลยนะครับ ก็ เขียนมีหลากหลายแบบนะครับ เขียนแล้วลบก็ได้นะครับ ก็ ลองใช้ดูนะครับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ส่วนโปรแกรมที่2นะครับ ก็คือโปรแกรม Paint นะครับ เราลอง มาที่ Search นะครับ แล้วก็มา Search โปรแกรม Paint ดูนะฮะ หรือว่าโปรแกรม วาดรูปของเรานั่นแหละครับ นี่นะเราก็ ใช้ในโหมดปากกานะครับ เราก็สามารถเขียนได้นะครับ เขียนกับปากกา ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ โปรแกรมที่3นะครับ ก็คือโปรแกรม Epic Pen นะครับ Epic Pen อยู่นี่นะฮะ ก็เป็นอันนี้เป็นโปรแกรมสำหรับเขียนหน้าจอนะครับ ก็คือหน้าจอคอมของเราเนี่ยสามารถเขียนได้นะฮะ คลิกที่ปากกานะครับ แล้วก็ ลองเขียนดูนะครับ ก็มานี้นะครับ ลบได้นะฮะ ลบได้นะครับ ทุกโปรแกรมนะเขียนได้ลบได้แล้วก็มีโหมดต่างๆของมันเองนะครับ เราลอง ดูว่าเรา จะใช้อันไหนนะครับ อันไหนจะเหมาะกับเรานะครับ ต่อมานะครับ โปรแกรม PDF Viewer นะครับ PDF Viewer นะฮะ ก็ เราลองปิดดูก่อนนะครับ PDF Viewer นะฮะ อันนี้นะฮะ ก็เขียนได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาเอกสารขึ้นมานะฮะ ลองคลิกที่ปากกานะครับ ปากกาแล้วก็ลองใช้ Asus Pen เขียนนะครับ นี่เขียนได้ในกรณีที่เราต้องการจะเขียนลงบน PDF นะครับ แล้วก็เซฟได้ด้วยนะครับ เซฟได้ด้วย อันนี้เป็นโปรแกรมฟรีถ้าเกิดเรา ซื้อมานะครับ จ่ายเงินก็จะได้ฟังก์ชันที่เยอะกว่านี้อีกมากนะครับ ลองดูนะครับ โปรแกรมนี้อีกโปรแกรมหนึ่ง ส่วนโปรแกรมสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือโปรแกรม Snipping Tool นะครับ Snipping Tool ก็คืออันนี้จะเป็นโปรแกรม แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ แคปหน้าจอเสร็จก็เราสามารถที่จะนำมาวาดนำมาอะไรได้นะครับ สมมตินี่ผมต้องการที่จะแคปหน้าจอปุ๊บ นะครับ หน้าจอก็มาแล้วนะฮะ แล้วก็มีโหมดที่เป็นปากกานะครับ สามารถที่จะเขียนได้หมดนะครับ สมมติว่าเราไม่ต้องการจะเขียนลงบนเอกสารหรือว่าอะไรนะครับ ใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ สมมติมีโจทย์1ข้อนะครับ โจทย์ถ้าเราเป็นครูนะติวเด็กมีโจทย์1ข้อนะครับ เปิดเอกสารขึ้นมาแล้วก็แคปนะครับ แคปแล้วก็ใช้ปากกาวาดตรงนี้เลยนะครับ วาดไปนะ วาดไปเขียนไปติวไปได้หมดนะครับ ลบได้นะฮะ ก็มีอยู่ทั้งหมด 5 โปรแกรมง่ายๆที่ผมแนะนำนะครับ โปรแกรมทั้งหมดนี้ ฟรีนะครับ ติดตั้งฟรี นะครับ ถ้าเราต้องการโปรแกรมที่ advance กว่านี้ก็แล้วแต่ที่เราจะไปซื้อหามานะครับ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับ ปากกา Asus Pen ที่เราจะใช้ได้ฟรีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ